ครับก็ตอนนี้ก็พร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพยเอ่อพยายามโฟกัสเอ่อทำให้ดีที่สุดแล้วก็เจอใครก็ได้ครับ
ค่ะก็ก็เหมือนกันค่ะความพร้อมตอนนี้ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะแล้วก็ดูสายว่าเจอใครแล้วก็ค่อยวางแผนกันอีกที
ลมก็มันก็มีลมโดยปกติอยู่แล้วแต่อยู่ที่ว่าจะปรับสภาพได้เร็วมากน้อยขนาดไหนครับก็ตอนนี้ก็พยายามปรับปรับสภาพให้เร็วที่สุดครับ
ก็ก็ทุกอย่างค่ะทั้งสภาพร่างกายสภาพจิตใจค่ะก็โชคดีด้วยค่ะที่มาแข่งที่ไทยเพราะว่าถ้าไปที่จีนเราก็อาจจะแบบ ไม่ได้เตรียมตัวได้นานเยอะขึ้นขนาดนี้ค่ะ
ก็รายการ World Tour Final นะครับก็พยายามเอ่อตั้งเป้าไว้เข้าชิงก่อนครับแต่ก็เอ่อทำทีละแมตช์ให้ดีที่สุดดีกว่า
ค่ะก็ทุกคนมันก็มีความกดดันกันความกดดันกันอยู่แล้วแต่เราจะสามารถควบคุมตัวเองยังไงแล้วก็ทำให้มันมาดีที่สุดดีกว่า
ครับถ้าความมั่นใจตอนนี้ก็พร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกเลยครับแต่ว่าอยู่ที่ว่าวันนั้นเราจะเอ่อทำผลงานได้ออกมาเป็นยังไงสามารถคุมรูปแบบการเล่นได้มากน้อยขนาดไหนอยู่อยู่ที่ณณวันนั้น
ค่ะก็จริงๆมันก็หนักทุกคู่แหละค่ะเพราะว่าในแปดคู่นี้ก็คือมันก็ดีที่สุดในปีนี้ด้วย ก็ค่อยๆวางแผนกันไปแล้วก็ทำเต็มที่ดีกว่า
ครับก็อยากจะขอเชิญชวนแฟนชาวไทยทุกคนนะครับมาร่วมให้กำลังใจนักกีฬาไทยทุกคนนะครับผม
ค่ะก็มาเชียร์พวกเราได้ที่สนามกีฬาแห่งชาตินะคะอาคารนิมิบุตรค่ะ